ผมเรียนช่างมาประมาณ 3-4 ปีนะไม่รู้ว่าความรู้ที่ เอามาได้ใช้ได้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวลองดูเลย test หน่อย test หน่อยเรียนมาไง เรียนมาผมว่าจะไปเปลี่ยนทรงผมหน่อยคนมันจำผมได้ว่ะทุกคนแล้วมันชอบด่านะครับ โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยจากรถแบบไฟไหม้อ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะกูแม่งสุดใช่ป่ะเพื่อน
ครับพี่
มึงว่ากูสุดไหม
สุดมากครับ
นี่ไงขนาดเด็กๆน้องๆหนูๆยังบอกว่าสุดอ่ะเดี๋ยวไป กูว่าจะทิ้งหมวกกันน็อกแล้วกูใส่แล้วคนมันจำได้เวลามาทำคลิปแล้วมันไม่สนุกเลยว่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนกันไปร้านตัดผมเลยร้านเจนกคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่รู้เปิดหรือเปล่าวันนี้น่าจะเปิดนะไปร้านเจนกเลยอันนี้รถใครไม่รู้นะกูเจอข้างทางกูเอามาเลยนะครับผมคลิปนี้ไม่ขออะไรมากขอ 1,000 ไลค์ได้ไหมแล้วเดี๋ยวลงคลิปต่อไปให้เลยแบบรวดเร็วนะครับสำหรับแอดมินเซิร์ฟเนี่ยจะจ้างขอแบบเป็นเซิร์ฟแนวที่แบบของไม่เวอร์เกินนะขอแบบคนอื่นสู้ได้อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยขอประมาณเซิร์ฟเนี่ยนะครับขอแบบของไม่โกงอ่ะครับเซิร์ฟไหนอยากจ้างผมจะรับงานให้ไวเลยนะครับถ้าเซิร์ฟแบบของพอดีพอดีเสื้อช็อปสวยๆเอาทรงอื่นดีกว่าแม่งคนแม่งจำได้เมื่อกี้ผมจะเปิดคลิปคนแม่งทักอ่ะพี่ทำไมหล่อจังนี่หล่อในเกมไม่พอหล่อชีวิตจริงอีกนี่แหละทรงนี้แหละหากว่าคุณรักหากดังใจปองแต่จะมัวเลี้ยวมองใช้สิ่งลองไม่เป็นแล้วดูทวิตเตอร์กันเด็กไหนเก่าๆเลยผมเหมาให้หมดเลย ไหนวะ โอ้ยเชื่อมันบุกกระหนกเว้ยเอ้ยไม่ใช่โรงเรียนเราไปบุกโรงเรียนบูเว้ยทุกคน แต่เดี๋ยวผมขอไปญาติไปแซบอยู่อินหน่อยละกันเชื่ออินแม่งปากดีนะครับช่วงนี้แม่ง คนเยอะแล้วมันเหลิงเว้ยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตอนคนน้อยๆทดสอบสังคมวันนี้ก็ใบท่อมนะครับน้ำกระท่อมยังเหลืออยู่นะครับใบท่อมเหลือ100กว่าใบแล้วก็น้ำกระท่อมเหลืออยู่11ขวดนะครับ11ขวดเดี๋ยววันนี้เติมกันให้สนั่นเลยเดี๋ยวผมเติมเลยเดี๋ยววิ่งเข้าอินจอดรถไว้ข้างนอก มีว่ะทุกคนมีว่ะทุกคนเดี๋ยวผมจอดรถไว้ตรงนี้แหละ แล้วใส่ช็อปกระหนกปี3ปวช3มัน ดื่มน้ำท่อมด้วยโหเพื่อความสดชื่นนะครับผมไป นี่นะครับผมขออนุญาตอีโมเลยนะครับ นี่นะครับผม
โอ้ยไอ้เหี้ยโดน
โอ้ยโอ้โหมันร้องเลยไอ้เชี่ยดน นะครับผมมาแค่นี้แหละนะครับผมไม่มีอะไรมากบอกรักผัวนะครับผมไปแล้วแค่นี้แหละ มากระทืบเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกชิวๆไปแล้วไอ้เหี้ย <laughs> มันรู้ได้ไงว่าเป็นกูวะ เปลี่ยนทรงผมมาแล้วนะเนี่ย เชื่อไม่เล่นกับเด็กอินแล้วเด็กอินมีตาทิพย์ไอ้เหี้ย เด็กอินมีตาทิพย์ เดี๋ยวผมแว้นไป ยกล้อใส่แม่งกัน แงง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  เฮ้ยมันจะชนมันจะชนไอ้เหี้ยเล่นเลื้อนเฉยตอนเด็กอินนี่ ไปแล้วกู ไปแล้วกู เฮ้ยแต่มันอยู่กันไม่เยอะว่ะไปตามพวกเราดีกว่าไหมมันอยู่กันนิดเดียวเอง กระทืบน่าจะไหวอยู่มั้งเรียกพวกเดี๋ยว เอาไงดีวะเดี๋ยวขับรถไปก่อน ขับไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเขาไม่รักก็พอ คนแม่งจำได้ว่ะสงสัยผมต้องใส่หน้ากากลิงแล้วว่ะ ลิงต้องไม่ธรรมดานะลิงจักจักอะไรอย่างเงี้ยรักจริงๆ <laughs> ก็เสียวไอ้เหี้ย เดี๋ยวถ้าตายตอนเนี้ยถ้าคนยังจำได้อยู่อะเอางี้ถ้าผมไปเล่นแล้วคนยังจำได้อยู่ผมไปใส่หน้ากากลิงแล้วจะเปลี่ยนหน้ากากทุกคลิปเปลี่ยนอะไรทุกคลิปเลยเปลี่ยนการแต่งตัว อุ้ยเชี่ยรถแดดเหรอ เฮ้ย เชี่ยเคอาร์สัตว์เปลี่ยนคันเลยเนี่ย หมอบเลย แวนอินเตอร์สายยาเสือหมอบอิตาเลียนเว้ยเฮ้ยจะชนทำไมอะเพื่อนโห
เฮ้ยโดนนี่หว่าเฮ้ยเพื่อนโดนนะโดนไปช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ที่ไหน
ทางไหนเนี่ยประธานเราโดนเนี่ย
ได้เดี๋ยวจัดการให้ ไอ้สัตว์
ที่อะไรตัดเฮียประธาน
ฮะไหนไอ้เหี้ยไหนไอ้เหี้ยไหนเอาอยู่นี่เหรอ นี่ไงนี่ไงกูแทงตายดิมึง เจอดิเหล็กขูดชาร์ปกูเอ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเอ้ยนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ไอ้นี่เรียนแบบทรงหมวกกระจกใสนะมึง อุ้ยเชี่ยตาย เชี่ยมันเล่นปืนจริงเว้ยเชี่ยมันเล่นปืนจริง กูต้องรอบสังหารรอบปลงพระชน นี่ไงโอ้ยกูจะไม่ไหว้องค์พ่อกูไม่ไหว้องค์พ่อ อุ้ยแทงไม่โดนไอ้เชี่ย โอ้ยมันจะตีกู ยัดมันไปยัดมันไปมีดกูแรงมาก อุ้ยจิ้มไม่โดน อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวต้องเล่นเงาเนี่ย ขอชุบเพื่อนก่อนดิพี่ โอ้พี่เอาตึงเงิน โอ้พี่โอ้ยพี่
เล่นมีตัวหนึ่งเล่นมีตัวหนึ่งกับผมเล่นมีเองผมเล่นมีเอง
ได้โอ้โหเสียงเขาน่ากลัวเลยเขาน่าจะเป็นเด็กช่างรุ่นใหญ่เนี่ย ตายหนึ่ง พี่คนนี้เขาเป็นเด็กช่างรุ่นใหญ่เนี่ย พี่คนนี้เขาเป็นเด็กช่างรุ่นใหญ่เนี่ย พี่คนเนี้ยโอ้แม่อย่าเพิ่งเคาะห้องครับ จิ้มมาเดจิ้มมาเดเหล็กกูช้ากับมีดธรรมดาให้มันรู้ไปพี่ อันนี้มันมีปืนอันนี้มันมีปืนกูแทง ไม่ไงสัตว์ อุ้ยมันต่อย มันทั้งต่อยทั้งเตะทั้งถีบใช้เขย่าขย่มและเตะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยประธานโดนเฮ้ยช่วยประธานดิ
เหี้ยกูไปก่อนแล้วกูไม่ไหวว่าขับแดดหนีกัน เหี้ยโอ้ยมันมากันเต็มเลย <laughs> ไปเลยจู้อยู่ไม่ไล่เออ โอ้ยเยอะไม่ไหวว่ะแม่งเยอะเกินว่ะคนดู โอ้ยปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนแม่งไม่ไหวว่ะแม่งเล่นปืนจริงกันเลยอ่ะ เหี้ยกูจะเอาจากไหนไปสู้อ่ะกูต้องเติมเงินสู้อีกแล้วใช่ไหม เชื่อมันยิงเพื่อนกูกูไม่ยอมกูแดกน้ำท่อมแล้วกูวิ่งใส่เลย ยิงเพื่อนกูทำไมไอ้สัตว์ฮะ กูมาแล้วกูไปเติมเลือดมา ชุบเพื่อนก่อน แทงมันแทงมันไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นมีปืนจริง ไอ้เหี้ยนั่นไอ้นั่นมีปืนจริงไอ้นั่นมีปืนจริง
อีโมยติดครับอีโมยติด
ไม่น่าติดอ่ะ
อุ้ยมันเข้ามันหนี ขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โง่ไอ้สัตว์ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วปืนจริงตายปืนจริงตาย ปืนปลอมมาอีกไอ้เหี้ยไม่ไงสัตว์
มันมีปืน
มันตายแล้วตัวปืนมันตายแล้ว
ดันเลยดันเลยดันเลย
สวยสวย
กูเองสัตว์
เฮ้ยมันควักอีกแล้วโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
เต้มึงเห็นหรือเปล่า
เอามัน อุ้ยเสียงปืนจริงอีกแล้วไอ้เหี้ยกูกลัวว่ะเพื่อนกู
เสียงเหมือนพี่ดนเลย
เพื่อนกูกลัวปืนจริง ไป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 
วัดนะเนี่ย
เล่นกับพวกที่นี่เหมือนบอทให้มาซ้อมให้กูซ้อมบูทไอ้เหี้ย
อันนี้มึงเอามาให้ตายดิ
ดูมันตีดิ
โอ้ยกูไอ้สัตว์ตี
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนไปอินดีกว่าไปอินดีกว่าขึ้นมาขึ้นมา
โถรถนั่งได้สองคนบอกขึ้นมาขึ้นมา
เออ
พี่ดนไหมเนี่ย
มึงรอกูได้ไหมล่ะเดี๋ยวกูเอากระบะให้เดี๋ยวกูเอากระบะให้เฮ้ยใจเย็นดิมันเบิกตรงไหนมันเบิกตรงไหนมันเบิกตรงไหน
ปืนมาเย็ดแม่ปืนมา
เฮ้ยปืนมาเหรอเฮ้ยถอยก่อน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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ใครรถมันไหนเวน
ปืนมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใช่พี่ดนไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมชื่อหลอง
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แต่เป็นเสียงคุ้นนั่นแหละ
มันเสียงเหมือนนี่เลยครับมีคนทักเสียงเหมือนตลอดเลยครับ
ไปครับไปครับไปรุ่น
ไปไหนครับไปอินเหรอครับ
ไปอิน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 
ได้เพื่อน
ได้เลยเพื่อนดน
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ยนี่รู้แล้ว เอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
แล้วก็บ่างใจเย็นดิรถเนี่ยรถเก่งอ่ะรถซิ่งอ่ะ
แบบซื้อไปขี่มาปะเนี่ยดูทรงเนี่ย
มันซื้อไม่ได้สอบเองหรอกไอ้พวกเหี้ยเนี่ยนี่ไงชนไป รวมก่อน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  รวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนเยอะ
รวมนี่รวมนี่
ไปดิไปดิไปดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ เฮ้ยมันมีปืนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ลุมหน้า
โอ้ยเหี้ยเพื่อนชนกู
เก็บหมด
เอาโบคิว
โอ้โหแม่งวิ่งหนีไอ้สัตว์
ไอ้ดน ไหนวะตัวไหนตัวไหน
มันหากูมันหากู คนดูมันหากูกูหนีก่อนมันหากูมันหากู เฮ้ย กูอยากเล่นแบบไม่อยากแบบอยากมี FC ไหมก็อยากมีแต่แบบไม่อยากให้เขารู้ว่าเป็นกูเว้ยมันจะไม่สนุกเว้ยคนดู โอ้ยเหี้ยศพอินนอนตายเกลื่อน อินนอนตายเกลื่อนองค์พ่ออินเหรอตรงนั้นมีองค์พ่อด้วยนะครับ อุ้ยมันเสียงปืนอีกแล้วไอ้เหี้ยมันทำยังไงวะได้ปืนอ่ะ โอ้ยกระหนกยึดเลย ฮัลโหลเด็กไหนเฮ้ยโอ้ยโทษครับพี่รุ่นใหญ่ ใจเย็นพี่เอาไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอไอ้สัตว์ มึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอไอ้เหี้ยนี่ไงยิงกับกูโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่
กูทำให้นี้
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โทษพี่อารมณ์ชั่ววูบครับพี่เอาคุยเลยสัตว์
เดี๋ยวมึงจะได้วูบเหมือนอารมณ์อ่ะเดี๋ยวมึงจะได้วูบเหมือนอารมณ์อ่ะ
โอ้ยโอ้ยพี่
ยินแล้วกู
โทษพี่โทษ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยเราบ้านเดียวกันพี่เราบ้านเดียวกันพี่
กูอยู่คนละหลังกับมึง
เฮ้ยหลังเดียวกันพี่ ไอ้เหี้ยกินข้าวหม้อเดียวกันอย่าพี่อย่าพี่โอ้พี่
กูปล้น
กูอยู่คฤหาสน์ไอ้สัตว์กูอยู่คนเดียว
<laughs> มันมึนอย่างไรสัตว์มันปล้นรถกูแล้วกูรถไหนกลับไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยมันยกล้อแซงด้วย เฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอ้ยสัตว์ แม่งไปกันหมดเลยเหี้ยสรุปกูโดนทิ้งใช่ไหมเหี้ยกูเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังใช่ไหม ไปงั้นกูไปแล้วเดี๋ยวไปซ้อมดนตรีก่อนนะครับแม่เคาะห้อง2 รอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปซ้อมดนตรีก่อนนะเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับทุกคน